สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนเพจแฟน YouTube ของเดือนสกาวแล้วก็ของสายฟ้านะคะมื้อนี้จะมาตามเลข คุณพ่อนะคะ พ่อสารคามนะคะเพิ่นโทรมาหาเดือนสกาวนะคะรอเดือนสกาวรอเดือนสกาวโทรหาพ่อนะคะเป็นหยังคือบ่โทรมาหาพ่อเพิ่นว่ารอเดือนสกาวโทรมาอยู่เลขเพิ่นเข้าค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นว่ามาฟังไปพร้อมๆกันกับพ่อสารคามนะคะงวดประจำวันที่งวดประจำวันที่ ค่ะพ่อ
ฮัลโหล
ค่ะ ฝนตกบ่นอทางนั้นทางนี้ฟ้าห้องหึมๆอยู่
โอ้ยตกตั้งแต่มื้อวานนี่แน่เดือน
ค่ะ
ทางว่าปีปทุมเฮาที่ตกครับ
โอ้ ค่ะ เป็นแน่พ่องวดที่แล้วบ่ได้โทรหาลูกบ่ได้โทรหา
โอ้ยยังว่าเพิ่งกันเงินพอกับพักที่บัดนี้ในโทรศัพท์ว่าโทรอีก
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งวิ่งเขามัดในหลายเลขตั้งรักมัน
ค่ะ
พอวิ่ง1กับ2เลขตั้งรักมันมี1 2 3มาละ
ค่ะ
ครับที่บัดนี้พอเลขตัด3ออกให้เอา4เข้ามาเข้ามาเข้า4กับที่4
ค่ะ
6ก็ถือ
ค่ะ
ทั้งถือโต๊ะอีก8อัน218อ่ะนะ
ถึกโต๊ดถึก
เออ
โต๊ด 218
แต่ว่าเลข แต่ว่าเลข12อ่ะมันมีอยู่พอวิ่งหนึ่งก็พอเลขเขาจับเข้ากันเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมาสองงวดแล้วงวดก้อนก็วิ่ง7กับ8มี7 8 9กับเขามัดทั้ง3ตัวละเลขวิ่ง
ค่ะ
จังว่าที่ได้ก็ถืออยู่นั่นละมันอันเลข12อันมันมายากก็เลยว่าจะจับใส่แม่เดือน
แม่นค่ะบ่มีไผจับใส่ดอก
มันจับไปก็มีผู้ซื้อดอก
ค่ะ
นั่นล่ะพอก็เลยอยากมาให้แนวทางบางสิดอกเดือนมันเข่ามา3งวดแล้วเนี่ย
ค่ะ
งวดก้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างที่
ค่ะ วันนี้ยังได้ให้ FC เฮาถึกนำแน่เนาะพ่อเนาะ
ก็ต้องว่าล่ะที่ใดว่าอย่างยังโอ้ยยังว่า
ค่ะ
แบบนี้กะเลขไอ้เลขปักหลักมันมี6 7 8เริ่มกัน
เลขปักหลักบ่
เลขปักหลักแล้วก็วิ่ง6กับ7แต่ละเลขปักหลักมัน
เลขปักหลัก มีตัวใดเนี่ยพ่อ
มี6 7 8
มี6มี7มี8ค่ะ
แต่ว่าวิ่งบนวิ่งบนล่าง7กับ6 6กับ7
อ๋อวิ่ง บนล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
บนล่างพอเฮ็ดแต่บนล่างนั่นล่ะ
วิ่งบนล่าง6 กับ 7
นั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า มันมีอยู่เก้าสุดเด้อเดือน
ค่ะพ่อ
อันออกคือออกตรงๆเลยนั่นล่ะพอเฮ็ดย่ำใด
ตรงๆไม่ต้องกลับเลยเนาะ
ตรงๆเลยว่างั้นก็64 5กับ46ก็ตรงๆเลย
ค่ะ
เลขไอ้ เลขที่ผมมาน้ำกันกับพวกเขาจักเดียแล้วเดียนว่างั้นพอกัน ไอ้ดับเก้ากับศูนย์ล่าง
อ๋อค่ะ
งวดนี้เลขดับล่างมัน ที่ผมมาน้ำกันคือ4กับ5เด้องวดนี้
ดับล่างเนาะ
ถ้าเบิ่งเอาโลด
ดับล่าง4 กับ 5
บ่ต้องไปตีเลยคือว่างานละครับ9กับ0ก็บ่
ค่ะ
หาปฏิจับกูเด้อเดือนเด้อ
ค่ะ
มี60 61
60 61
63 69
63 69
70 71
70 71
แล้วก็73 79
73 79ค่ะ
แล้วก็ตัวนึงนี่ก็83มาละเก้าตัวพอดี
83มีตัวหนึ่งบ่พ่อ
เก้าหางพอดีให้ละ
ค่ะ
บัดนี้ไอ้เลขสามตัวได้เดือน
ค่ะ
เลขสามตัวที่มี160
160
แล้วก็270
270
471
471
570
570
ละอะไรนี่สี่สุดละเดือน
ค่ะ เน้นบ่พอหรือเอาไปตามนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยใกล้ๆมือจังเน้นบ่
พอเด่นไว้ขีดไว้แล้วนี่นี่อยู่หาตัวลูก
ค่ะ
นี่60กับ63
เน้นไปที่60 63
70 71
70 71
กับ79นะลูก
79เนาะ
นั่นแหละ
บนล่างได้เลยเนาะพ่อ
บนรางเลยเดือน
ค่ะ งวดที่แล้วนี่วิ่ง1กับ2เนาะพ่อ
วิ่งเลขปักหลักพอแล้วมี1 2 4ว่างั้น
อ๋อค่ะ
มันเข้ามาที่เดือน1 2 4
แม่นค่ะ
พอก็มาจับหลักสี่ก็จับ4 4 5 4 6 4 7กันนี่ หมดว่างั้น
ค่ะ
นั่นละงวดก้อนพอก็วิ่ง 7 8 9งวดก้อนนั่นนะ
ค่ะพ่อ
มันก็เขาทั้งสามตัวเลขเก้าก็มาออก91พอก็จับ4 9 1เนี่ย
ค่ะ
บัดนี้ก็7 8นี่ก็ถืออีกเนี่ย
ค่ะ
นั่นละเลขวิ่งบ่หลุดจากเทียเด้อเดือน
เลขวิ่งนี่ตลอดปีมาหลุดเนาะพ่อ
ปีตั้งปี6ตั้งปี66มานี่ว่าบ่หลุดนี่หลุดที่สองงวดในเดือน
ค่ะพ่อ
อันนี้ลองเบิ่งเด้ออัน มันสิคือคำพอว่าบ่เลขดับคือกัน เลขดับลังตลอดเลยว่างานพอกับดับเก้ากับศูนย์กับบ่มาเลยทั้งบนครับ
ค่ะ ค่ะพ่อ
นั่นล่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะ
ค่ะ ก็คือ ปักเลขปักหลักมี6มี7มี8เลขวิ่งบนล่าง6กับ7จับคู่60 61 63 69 70 71 73 79แล้วก็83
เออนั่นล่ะ
นะคะเลข3ตัวก็160 270 471 570ดับล่าง4กับ5
เออนั่นล่ะ
ถูกต้องเนาะค่ะเนาะ
เออถูกต้อง
ค่ะ งวดที่แล้วก็ได้โตดอยู่เนาะ218เนาะ
ไปโต๊ดลูกแต่ว่าพอ
โอน
แต่ว่าเลขข้างหน้ากันพอจับไป037มันมาออกกันเลขข้างหน้านี่ล่ะ
ค่ะ แมนค่ะโอ้เสียดายอยู่
ละเขา เลขสามตัวลอตเตอรี่พอเท่าจะเกียร์ได้ล่ะ
ค่ะ
งวดต้นข้อนั่นก็อีหยังล่ะ7อัน742นั่นแม่กระถือนี่
ค่ะ
นั่นล่ะพ่อก็พอได้เรียนหลายดอกลาถือว่า50 บาทนั่นล่ะ
ค่ะ
เลยมาเป็นแนวทางเบิ่งล่ะขามันสูบมันหมานเบิ่ง แต่ยับปล่อยไปแล้ว มันได้เป็นนั่นแหละคันยับบ่ปล่อยก็ว่าเป็นถือดีอยู่นั่นล่ะ
แมนอยู่ค่ะ ก็เป็นแนวทางนั่นแหละมันก็สูตรตามสูตรเนาะ
เออแม่นอยู่ล่ะ
แต่ว่าเลขกันชุด3ตัวเนี่ยก็คือเขาดีเนาะเขา3ตัวหน้า3ตัวหลังดีเนาะ
เขาเรียกเดือนงวดใดที่ว่าอันเดือนใดเดือนพฤษภาหรือเดือนใด ที่พอวิ่งหนึ่งโอวิ่งศูนย์กับหนึ่งน่ะนะ
ค่ะพ่อ
พอมาจับให้1 0 5 0 6 0 7 1 5 1 6 1 7ก็มี2 5 2 6 2 7บัดนี้พอมาให้เลขสามโซน605เขาเต็มนี่แม่ล่ะ605นะ
ค่ะพ่อ โอ้ฝนเริ่มตกแห้งแล้ว
เออเอาลูกเอา
ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
เออหาลูกหา
มี อย่างแต่งั้นโทรมาบอกอีกครั้งนึงก็ได้เน้นเด็ด
เออให้พ่อฝันในเป็นฝรั่ง
ค่ะ
เขาไปบอกอยู่เนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
อ่า
ค่ะ จ้าจ้า เอาค่ะท่านผู้ชมฝนตกแห้งแล้วที่ใดฝนตกเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขพ่อสารคามเนาะค่ะเนาะตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะ เดือสกาวครับสายฟ้าจะขอตัวลา FC ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ